เกิดเป็นคนก็โง่แล้ว
พ่อพ่อกับแม่บ่ให้ว่าคนแปลกหน้าเลยครับ
ฮะว่าเป็นหยังหน้าบ่มันคนแปลกหน้าคนหน้าแปลกแล้วซื้อตลก
แม่นเหรอ
พากันยืนข้างเธอเลยพาลาอยู่เถอะลูกหลาน
รอบ่ครับรอรอรอบ่รอครับรอ
พากันยืนนะ เออ
ผู้สุดท้ายนี่รออยู่บ่รออยู่บ่
ฮะ
นี่เราเพื่อนรอ
รอ รอบ่แล้ว
เนี่ยมาน้ำกันบ่นี่ว่าแต่ว่ามาอย่างน้อมี
เอ
ขนมมาพอ้
ยเอากับย่างผ่านย่างกายมากนี่ล่ะพ่อกับแม่มึงจะเอาไปใส่ฮะ
เพิ่นพากันไปตลาดครับแม่นสิไปหาแนวกินแม่นบ่
สัมพ่อดอกย่าย่างกายเพิ่นมาว่าหันแม่เพิ่นว่า
อืม
ย่านลูกย่านเต้าอยากเขาอยากขนมอยากให้ขี้เกียจอยากกินหมักตัวเนี้ย
ไอ้ โอ้ แม่นอีหลี
อยากกินหมักตัวนี่
เพิ่นตั๋วได้แม่พอเฮายางไปทางพุ่นนะ
เออ เฮ้ย จะสิมาหัวดีปะนั่นหิวอยู่บ่ลูกหลาก็เลยฝากขนมมาสำเร็จนี่แม่นี่มันฝากขนมมาเนี่ย
หิวตัวเนาะกำลังหิว จะมาก่อนไงแต่ละครับกินแนวอะไรล่ะนี่
โอ้ยบอกบอกก็เปิดออกนี่
อ๋อเอา
เอา
อืม
ไม่ตรงปก
เออเบิ่งกับเบิ่ง
ไม่ตรงปกเลย
อืม อุ้ยอย่างนี้น่ะ
นี่ล่ะผสมมาเรียบร้อยแล้วผสมถั่วและงามึงเจ้าอยากกินบ่แมนบ่
ง่าหรือล่าเนาะ
ไอ้ไล่ปานนี้เขาเก็บไว้ให้พ่อกับแม่เขาบ่
เออแม่นอยู่แม่นอยู่
เฮ้ย
กินได้ไหม
เฮ้ย
โอเค
กิน
เฮ้ย
หยอกซื้อๆหรอกกิน
หยอกแม่คอยกระย่านคือกัน
นี่นี่นี่โซฟาไหมโซฟาไหมนั่ง
ฮะ
นั่งโซฟา
แม่นบ่ ขอนางจังสี่ได้บ่อ้าย
อ่านี
บ่แม่น่บ่
อืม
ว่าแม่ลิงง่อยถอนขี่นี่นะแซ่บบ่ลูกหลานแซ่บบ่
แซ่บอยู่ครับกินกินน้ำกันกันเลยนะ
บ่ไม่อยากลูกหน้าอยู่แล้วเปล่ากินแล้วก็พักกันเปล่าตาย
ฮะ
เปล่ากินแล้วก็พักกันเปล่าไงไปไว้สนองกินน้ำเบิดได้ลูกหลานเด้อ
ซื้อหยังก่อนครับ
ฮะ
ซื้อหยังก่อนนมนม
ส่ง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 
นมนม
ส่งส่งส่งเขียวหวาน
อ๋อ
รุ่นนี้บ่เป็นตาหวานดอกรุ่นนี้บ่เป็นตาหวานดอกเป็นตา
มาแล้ว
ฮะ
ส้ม
แซ่บเนี่ย
เปล่ากินพอดีแม่สิไปธุระก็ได้ลูกหลานเด้อ
กินหลายๆกินหลายๆ กินเข้าไปอืมอ่า
กินกันทุกคนแหละ
ไปไล่งานกับแม่อาคีเข้าไปเด้อ
เนี่ย
เด้อนะ
ไอ้น้ำแน่
อ้ายผมปวดจูบ
เอา
ในขณะนั้นกุมเอ๋ยตามภาษาเด็กหน่อยเห็นขนมกะห่าวใส่แบ่งกันกินคนละก่อนบ่มีหูเรื่องราวสี่พี่น้องก็กัดโมงเกินกิน
เป็นบอกอีหลีหรือบอกอี
รู้ไหมว่า ในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี ทันใดนั้น
แอบดีว่ะ
กุมารทั้งสี่ ก็เกิดความเจ็บปวดรวดร้าว
แม่ขึ้นหาเปลี่ยนเหมือนนี้
เอา
ไปเป็นศัลยกรรมมาใหม่บ่
ไอ้
เป็นสาวเก่า
จากความเจ็บปวดของกุมาร
เจ็บท้อง ฮะ ไม่บอกอีไม่บอกอี
ต่างก็บ่รู้สาเหตุมาปานใด
โอ้ ขนมน่ะ ขนมไม่อาพิษขนมไม่อาพิษน้ำน้ำ น้ำมันเจ็บท้อง
อ่าบ่มีหรอกว่ามาจักเที่ย
อีพ่อเขาใจน้อไม่ได้ พ่อพ่อ โอ้ย อีแม่ ละ ไอ้ผมเจ็บท้องแม่
สมเพชเวทนาแก่กุมารทั้งสี่
เร็วเร็วเร็ว เป็นไงไอ้ ไอ้เขาเจ็บท้องเขาบอกมาแท้
เวลานี้
โอ้
บ่มีไผสิซอยกุมารได้
ย
โอ้ยอยากนอน
ความเจ็บปวดจากคนแล้วสู่คนเล่า
ผมก็เจ็บท้องคือกัน
ต่างก็โอดโอยคร่ำครวญ
บักลา ขนม ขนมที่สองคนเนี่ยละมั้ง
ใจดีๆนะ
มันต้องมียาพิษแน่เลย บักลา
ไอ้ดีไปไอ้
เป็นยังไงแน่ ลากินขนมลงตอง
เดี๋ยวมันเจ็บ
ที่เจ็บท้องทรมาน
ไอ้ทำ
โอ้ตาลายบนเป็นอย่างมาสร้างเป็น โอ้ยเจ็บท้อง
ไอ้
ไอ้ อาการนี้บอกเคยพอ
ไอ้มา
สี่คนเฮาน้องวันนี้มาเป็นตา บ่เป็นตา โอ้ย ละพ่อแม่เอ้ย พ่อ อีแม่
หาพ่อกับแม่เขาก่อนไอ้
ซอยคนแน่ ละพ่อแม่เอ้ยหูบ่น้องลูกสี่คนเจ้า เฮ้ น้องสิเห็นตา ซอยแน่ ขนมพี่บ้าพี่บอยหยัง
ตายแล้วเนาะ
ตายละน้องบ่ยังทาง
จากพ่อแม่ของซุ่มเขา
พ่อ เอาพ่อ โอ้
พ่อบ่มาเห็นไห้แม่บ่มาของใจ
อาย
ลูกสี่คนเราข้าวนี้ต้องตายแท้ดอกแน่นอน ใจพี่กันเลยล่ะ
อีแม่ อีพ่อ ลาบ่มีละเมื่อนากับพ่อแม่กลับขึ้นมาสิบาเท้าคงตายก่อน หาพ่อกับแม่ก่อนอาย
ไอ้สิบ่ไหวแล้ว
ซอยแน่ ละพ่อแม่เอ้ยโอ้ยน้องเด้ ละพ่อแม่เอ้ยลูกสิคนลาละเด้อมือนี้ชีวิตสิ้น
ผมคือสิเบิดบุญแล้วล่ะ
ยาวลงโบย
เอา
เซตบักแกแดบัด
นางเป็นว่าหลานเนาะเฒ่าได้ขนมหลานบ่ล่ะเฒ่า
มีเวอร์ไปใส่วะ
ได้คู่กันบ่เนาะบัดนี้เอาเอ้ามันนอนไปทัวแท้
มาได้
เตือนแม่ลูกแม่มาฮอดแล้วตัว
เอ้ยลุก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 ครับแล้ว
ลูกแม่ลูกหลา
อ่าลุก
สงสงสัยมันสิหิวหนักคือไหนผู้เฒ่า
เอาเฒ่า
พากันนอนเสยอยู่นี่เว้ย
เอาเอาขิงลูกเฮาก็เป็นเย็นๆเฒ่า
เอาลุกไปล่ะ
แม่
เอา
พ่อ
ละลุกไปครับฮะ
พ่อ น้องมาหันใจแล้ว
ฮะ ไม่แม่นอยุติหาเนี่ย
อีหลีพ่อน้องมาหันใจแล้ว
ตายลูกข่อยตายแล้วก็สั่งวางแต่
เตื่นแม่ลูกเฒ่า
อ่า
เอาเป็นเหมือนที่วัดที่นี่
หมดเลยพ่อ
โอ้ย
พ่อ
ลูกเขาไปยังตายเฒ่า
อ่า